ต่อไปนะคะเราจะบันทึก รายการค้าวันที่ 25 มกราคมค่ะ แล้วโจทย์มีอยู่ว่า จ่ายหนี้ให้บริษัทคลินิกสุขภัณฑ์จำกัดสำหรับอินวอยซ์ตาม ใบรับวางบิลเลขที่อ้างอิง 1160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15/02/58 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี 0811142607 รายการนี้นะคะ เราจะไปคลิกที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม Workflow แล้วก็ไปคลิกที่ ใบเสร็จสินค้า PI นะคะ ระบบจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เราเลือกสาขาสำนักงานใหญ่แล้วก็ เล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ค่ะ แล้วกดปุ่มโอเคนะคะ แล้วพอเข้ามาถึงหน้าต่างนี้นะคะ ให้เรากด F3 เพื่อเพิ่มรายการ เราจะไม่ลงนะคะ เราจะไม่ลงเลขที่แล้วก็เลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้ระบบรันให้ แล้วก็เราไปลงวันที่เอกสารก็คือวันที่ 25/0158 รหัสผู้ขายนะคะ กดจุดและ Enter เราจะเลือกบริษัทคลินิกสุขภัณฑ์ ค่ะ เรากดเลือกค่ะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยแล้วกด Yes ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะ ไปค้นใบวางบิลตรงนี้ เราจะเปลี่ยนจาก N เป็น Y แล้วก็จะใส่ ตรงนี้นะคะ เลขที่ภายในเราใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ก็จะขึ้นมานะคะ เป็นเลขที่อ้างอิง 1160 วันที่ 19/0158 จำนวนเงิน 50,476 ค่ะ แล้วก็เลือกอันนี้เลยค่ะ คลิกตรงนี้แล้วก็กดเลือกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค พอเสร็จนี้นะคะ ยอดที่ 50,476 แล้วก็ไปคลิกที่หน้าต่างนี้ค่ะ รายการจ่ายนะคะ กดตรงนี้ จุดก็จะขึ้นมา ประเภทเอกสารธนาคารเรากดจุดแล้วก็ enter ค่ะ เราจะเลือกเป็น เราจะเลือกเป็น CW นะคะ ตรงนี้ถอนโดยเช็ค แล้วก็กดเลือก เสร็จเลขที่เช็คค่ะ เลขที่เช็คเราจะใส่ 4567129 แล้วก็ลงวันที่เช็คเป็นวันที่ 15/02 ค่ะ แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากนะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ enter เราจะเลือกเป็นบัญชีกระแสรายวัน อันนี้ 000001 ก็กดเลือกค่ะ เรียบร้อยแล้วยอดก็จะใส่มาให้เราเสร็จแล้วเราก็กด F10 เพื่อเซฟ และบันทึกรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ F10 ค่ะ เพื่อบันทึกรายการ ระบบจะบันทึกบัญชีอัตโนมัตินะคะ เป็นชื่อบัญชีเจ้าหนี้การค้ารหัสบัญชี 201102 ด้านเดบิต 54,476 แล้วก็ชื่อบัญชีเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี รหัสบัญชี 201204 ด้านเครดิต 54,476 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะขึ้นหน้าต่างมาว่าเราจะพิมพ์หรือไม่ แล้วก็กด No นะคะ บันทึกรายการเสร็จเรียบร้อยเรา Escape ออกนะคะ แล้วก็ยกเลิกข้อมูลนี้เรากด Yes ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ